สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้คือชัยชนะที่มีเหนือนิวคาสเซิลยูไนเต็ด2-0 นะครับ และนอกเหนือจากได้รับชัยชนะแล้ว มันได้โชค 2 ชั้นเลยครับ ระยะห่างกับอาร์เซนอลเพิ่มไปอีก 2 คะแนนนะครับ เพิ่มเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวรอฟังกันหลายคนก็คงจะทราบมาแล้วแหละ แต่อยากให้มันมีแบบประเด็นมีกิมมิชนิดหน่อยไง โอเค มาเริ่มกันเลยโอ้ตอนนี้บอลจบ 5:15 นะครับ ไม่ต้องนอนต่อเลยครับ อาบน้ำแต่งตัวไปเรียนหรือไปทำงานได้เลยครับ ถ้านอนต่ออาจจะมีสายนะครับ รถติดด้วยครับ การจัดตัวผู้เล่นของลิเวอร์พูลนะครับ มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยครับ เอาคอสตาซิมิกาสลงแทนแอนดรูว์โรเบอร์สัน แล้วก็ดิโอโกโชตาได้รับโอกาสครับ ลงแทนเคอร์ติสโจนส์ ส่วนนอกเหนือจากนั้น ครบครันครับ อลิซง เทรนต์ ฟานไดโกนาเต้ แม็กกากราเฟนแบก ดีอาร์โซโบ ซาร่า ส่วนนิวคาสเซิล มีข่าวร้ายก่อนที่พวกเขาจะลงสนามครับ อเล็กซานเดอร์ อีซักครับ กองหน้าฟอร์มฮอตของพวกเขา ไม่มีชื่อครับ เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ ซึ่งทำให้ต้องส่งคัลลัมวิลสัน วิลสันเนี่ยถ้าย้อนไปเมื่อสัก 3-4 ปีที่แล้วเป็นกองหน้าที่อันตรายมากเลยนะ แต่มาถึงตอนนี้เนี่ยด้วยอาการบาดเจ็บสภาพร่างกายโรยราไป เขาไม่เหมือนเดิม เริ่มเกมมาลิเวอร์พูลก็เอาละเล่นในบ้านด้วย เสียงเชียร์ดังกระหึ่ม บุกเลยครับ แล้วนิวคาสเซิลก็มาเปิดตำราเกมรับตั้งแต่วินาทีแรกเลยครับ แล้วลิเวอร์พูลก็แสดงให้เห็นถึงความรวดเร็วในการผ่านบอล แล้วก็ครอบครองบอลพยายามจะเจาะแนวรับนิวคาสเซิลให้ได้ จนกระทั่งได้ประตูเร็วครับจาก โดมินิกโซโบสไลครับ เมื่อลุยซิอาสปาดมาให้แล้วก็ยิง จริงๆ ลูกนั้นน่ะก็ไม่ได้ห่างตัวนิกโพปเลยเท่าไหร่นะ แต่ก็มันเป็นจังหวะพอดีไง นาที 13 ใช่ไหมครับ 11 โซโบยิงนำแล้ว จากนั้นลิเวอร์พูลก็ครองเกมได้เป็นส่วนใหญ่ครับ พอจังหวะเสียบอลไปก็พยายามจะแย่งชิงบอลคืนกลับมา เข้าสู่ครึ่งหลัง ณ ตอนนั้น อาร์เซนอลก็เสมออยู่ 0-0 และพอแม็กกายิงลูกที่ 2 เสียงเชียร์ดังกระหึ่มนะครับ We gonna win the league เราจะเป็นแชมป์ลีกดังกระหึ่มดังต่อเนื่องจากสนามเอติฮัดสเตเดียม และ ลิเวอร์พูลก็ปิดเกมได้แบบเบ็ดเสร็จ คือจะเล่ารายละเอียดอะไร คือนิวคาสเซิลวันนี้ไม่สามารถจะต่อกรลิเวอร์พูลได้เลยครับ ปัญหาของนิวคาสเซิลก็คือการเสียประตูเร็ว และไม่ได้เป็นแค่เกมนี้นะครับ เป็นมาหลายนัดแล้วตั้งแต่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เจอกับฟอเรสต์ก็โดนนำไปก่อนแต่พลิกกลับมาชนะได้ 4-3 แล้วมาเจอกับลิเวอร์พูลก็เสียประตูเร็วอีกโอเคล่ะถึงแม้ว่าเขาจะเสียไปก่อนแต่ก็ ไม่ได้ถึงกับแพ้ทุกนัดเขามีการกลับมาชนะฟอเรสต์ได้แต่นี่คือสิ่งที่ นิวคาสเซิลเนี่ยมีข้อบกพร่อง ซึ่งข้อบกพร่องนี้นอกเหนือจากผลการแข่งขัน มันจะต่อเนื่องไปถึงเกมคาราบาวคัพแล้วสิครับ มันมีผลในเรื่องของจิตวิทยาเหมือนกันนะ อ่ะโอเคคุณอีกไม่กี่วัน คุณจะเจอกันแล้วแต่การมา เหมือนมาลงนวมซ้อมกันก่อนที่จะไป นัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพ นิวคาสเซิลต่อกรลิเวอร์พูลไม่ได้ครับแล้วลิเวอร์พูลก็มีความฮึกเหิมอย่างมาก ฮึกเหิมขนาดที่ว่า พวกเขาน่าจะคิดไปแล้วแหละว่าถ้วยพรีเมียร์ลีกในมือ มันจับอยู่ข้างหนึ่งแล้วรออีกข้างหนึ่งจับ แบบให้มัน 100% นะครับ แล้วยิ่งจบเกมอาร์เซนอลเสมอลิเวอร์พูลชนะช่องว่างไปเป็น13คะแนน13คะแนนแต่เราแข่งมากกว่า1นัดอาจจะตีไปว่าอาร์เซนอลชนะ ก็เหลือ10แต้ม10แต้มนี่คือ3เกมกว่านะครับลิเวอร์พูลมีสิทธิ์พลาดได้แบบแพ้เลยนะ ไม่ต้องเสมอก็ได้แพ้เลย3เกม แล้วคิดว่าจะแพ้เกมไหนเลยครับกับโปรแกรม ที่เหลืออยู่เพราะจะมีในบ้านอีก6นัด6นัดแล้วก็เหลือเกมการแข่งขันอีก10เกม เดี๋ยวจะมาเทียบกันว่า นัดที่เหลืออาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลเนี่ยมีโปรแกรม อะไร แบบ ยังไงบ้างอีก5นัด ที่เหลือต่อจากนี้นะ อ่ะมาพูดถึงเกมนี้กันก่อนดีกว่า คือเกมนี้มันมองอะไรได้ คือถ้าเรื่องของเทคนิคอะโอเคละลิเวอร์พูลก็ สามารถพิสูจน์แล้วว่าการ ครอบครองบอลหรือการ เล่นแบบไม่มีบอลเนี่ยลิเวอร์พูลทำได้ดีมากอาร์เน่อ สล็อตได้บอกกับ TNT Sport ไว้ก่อนเกมการแข่งขันบอกว่า พวกเขาเนี่ยจะมีอิสระเต็มที่เมื่อครองบอลแต่เมื่อ เราไม่มีบอลเนี่ยพวกเขาจะไม่มีอิสระเลยครับ ฉะนั้นแล้วเราต้องมีการทำงานที่หนักมากๆและต้องมีระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัด คือลิเวอร์พูลได้รับคำชมในเรื่องของ พลังในเรื่องของการเล่นเกมรุก แต่ความเข้มข้นขณะไม่มีบอลเนี่ย ไม่ควรมองข้ามในเรื่องนี้นะการเล่นโดยไม่มีบอลในทีมชุดนี้ของอาร์เน่อ สล็อตสำคัญไม่แพ้กับการเล่นตอนมีบอลเลย ในเกมวันพุธ ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลครองบอลได้เหนือกว่านิวคาสเซิลก็จริงครับมีการผ่านบอล แบบรวดเร็วทั้งทั่วสนามแอนฟิลด์แต่สิ่งที่น่าประทับใจไม่แพ้กันก็คือการ ทวงเอาบอลกลับคืนมาแบบรวดเร็วครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันช่วยทำให้โมเมนตัมของเกมการ smooth ของเกมลิเวอร์พูลเนี่ยมันอยู่ในมือของพวกเขา มันทำให้ลดทอนโอกาสที่นิวคาสเซิลจะตั้งเกมบุกขึ้นมาหรือจะสร้างความอันตรายในการทำประตู โดมินิก โซบอสไลเป็นคนหนึ่งที่โอ้โหมีพลังงานแบบเหลือเชื่อ พลังงานแบบเหลือล้นในการทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยขับเคลื่อนเกมไม่ว่าจะเป็นการไล่บอลหรือว่าการวิ่งโดยแบบมีบอลแล้วเติมไปข้างหน้า อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์มีความดุดัน ชั้นเชิงฟุตบอล ไม่ต้องไปสงสัยเขา ไรอัน กราเฟนแบร์ก มีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกาย ใช้สรีระของตัวเองให้เป็นประโยชน์ มันช่วยเพิ่มความหนักแน่นในแดนกลางได้เยอะเลยครับ จุดเด่นของ นิวคาสเซิลก็คือแดนกลางใช่ไหมแดนกลางที่เขาส่งมาใน เกมเนี้ยเกมเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็ จะมีบรูโน่ กิมาไลส์มีซานโดโตนาลีแล้วก็ โจวิลล็อก จุดเด่นของนิวคาสเซิลเนี่ยก็คือความแข็งแกร่งแต่ลิเวอร์พูลใช้จุดของตัวเองอะคือเนี่ยผสมผสานอย่างลงตัวด้วยความมีพละกำลังเหลือล้นของโซโบชั้นเชิงของมาก้าและ สรีระของกราเฟนแบร์กทำให้ลิเวอร์พูลได้เปรียบตรงจุดนี้ ซึ่ง เนี่ยมันทำอะไรให้แบบภาพมันดีขึ้นมากๆเลยนะในแดนกลางของ อาร์เน่อ สล็อตชุดนี้เนี่ย แต่อีกสิ่งหนึ่งนอกเหนือจากเรื่องของการเล่นโดยไม่มีบอลหรือว่าการครอบครองบอล การผ่านบอลอันไหลลื่นก็เป็น สิ่งที่เราเห็นได้จากทีมชุดนี้เหมือนกัน ฟอร์มที่เจอกับนิวคาสเซิล3อย่างนี้ก่อผสมกันจนเกิดความ perfect ผมเรียกว่า ใช้คำว่าสมบูรณ์แล้วกันแต่ก็จะว่าสมบูรณ์แบบไหมมันคงจะมีสมบูรณ์มากกว่านี้แหละแต่เกมนี้ผมว่ามันคือสมบูรณ์แล้วและ การที่ ลิเวอร์พูลนำแต้มขนาดนี้ มันมีโอกาสเหมือนกันที่ลิเวอร์พูลจะปิด job ในเกมพรีเมียร์ลีกได้ไวขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะมีผลต่อการ rotation ถ้าหากลิเวอร์พูลผ่านเข้ารอบลึกๆใน UEFA Champions League แต่ก่อนอื่นต้องผ่าน ปารีสแซงต์แชร์กแมงก่อนนะครับไม่ง่ายนะครับไม่ง่าย ซึ่งถ้าผ่านไปได้แล้วก็จะไปเจอผู้ชนะระหว่างอันเดอร์เลชกับแอสตันวิลล่า แต่อย่างที่เรียนไปในคลิปก่อนผมมองว่าลิเวอร์พูลปิด job ได้ภายในเดือนเมษายนและ ด้วยการที่ เนี่ยอาร์เซนอลก็พลาด หายไป2แต้มมันก็ทำให้โอกาส ยิ่งเกมผ่านไปมากเรื่อยๆลิเวอร์พูลก็ยิ่งขยับเข้าใกล้แชมป์มากขึ้นไปอีก คำนี้เท่ไหม ยิ่งเกมผ่านไปมากเท่าไหร่ ลิเวอร์พูลก็ยิ่งขยับเข้าใกล้ถ้วยพรีเมียร์ลีกไปมากเท่านั้นเนี่ย แต่มันมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะพูดแล้วกัน เสียงเชียร์ในแอนฟิลด์คือถ้าย้อนไปเมื่อ 10 วันที่แล้ว วันที่เอาชนะ วูฟแฮมตันได้ 2-1 ชนะได้ก็จริงนะ แต่เป็นชัยชนะที่หืดขึ้นคอ และมันก่อให้เกิดความกังวล กับหลายๆคนที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูล คือก่อนหน้านั้น โดนเอเวอร์ตันตีเสมอมา 2-2 เจอกับวูฟครึ่งหลังเล่นไม่เอาอ่าวเลยครับ สภาพจิตใจดูเหมือนแบบหลุดไปเลย เกมต่อมา เจอกับแอสตันวิลล่าเสมอ 2-2 อีก ซึ่งในช่วงเวลานั้นที่แข่ง 3 วันนัด 3 วันนัด เฟอร์จิล ฟันไดครับ กัปตันทีมของเราเนี่ยแหละ เขา ออกมาพูดเลย ออกมาพูดว่าอะไร เขาบอกว่าอย่าให้ทุกคนเครียดครับ และเขาเจาะจงไปที่แฟนบอลลิเวอร์พูลด้วย ทุกคนอย่าเครียดครับ จงสนุกไปด้วยกันครับ สนุกไปกับการไล่ล่าแชมป์ สนุกไปกับการลุ้นแชมป์ อย่าไปเครียด อย่าไปกังวลครับ และในช่วง 7 เกมที่เล่นในแอนฟิลด์กับอีก 11 นัดที่เหลือ อยากให้ the Kop ทุกคนส่งเสียงเชียร์เพื่อทำให้เป็นเหมือนนรกทีมเยือนนะครับ และสร้างบรรยากาศไปด้วยกันครับ และสิ่งนี้เนี่ยมันได้รับการตอบสนองที่ดีมากในเกมเจอกับนิวคาสเซิลที่ผ่านมา จริงๆมันเริ่มจาก ชัยชนะที่เอติฮัดสเตเดียมลิเวอร์พูลแฟนบอลในวันนั้นที่ไปเยือนที่แมนเชสเตอร์ ร้องเหมือนกันครับ We gonna win the league และมาเกมนี้ สิ่งที่ฟานไดได้พูดว่าต้องเปลี่ยนแอนฟิลด์ให้เป็นสนามรบ เป็นการสร้างความกดดันให้กับคู่แข่ง แล้ววันนี้พวกเขาทำให้เห็นว่า พวกเขาตอบสนองที่ดีมากครับ ยิ่ง อาร์เซนอล เสมอกับฟอเรสต์แล้ว ความมั่นใจความฮึกเหิมมันมายิ่งขึ้นอีกครับ แล้วก็บวกกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ กระทุ้งประตูที่2เท่านั้นแหละ โอ้โห บรรยากาศนี่ตลบอบอวลไปด้วยความสุขครับ ความสุขเหมือนแบบเรา ใกล้แชมป์พรีเมียร์ลีกเข้าไปทุกทีแล้วครับ อาร์เน่อ สล็อตเขียน ในโปรแกรม Match Day ก่อนเกมนี้ เขาเขียนว่าเราไม่ได้แค่ต้องการให้คุณฝันนะ แต่เราอยากให้พวกคุณเนี่ย มีความฝันได้ฝันกัน นี่คือสิ่งที่สโมสรเนี่ยมีความพิเศษครับ การมีแฟนบอลแบบเนี้ยมันทำให้สโมสรมีความพิเศษ เพราะมันจะกระตุ้นให้นักเตะและทีมงานทำทุกอย่างอย่างที่เราสามารถจะทำได้ เพื่อเป็นทีมที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ นี่คือสิ่งที่อาร์เน่อ สล็อตว่าไว้ใน Match Day ของเนี่ยเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลที่ผ่านมานะครับ ซึ่งความฝันนี้ มันก็ใกล้ความจริงขึ้นมาอีกครับ ใกล้เข้ามาเรื่อย มันก็ใกล้แล้วนะอ่ะโอเคใกล้แบบตอนเนี้ยผมคงไม่ฝันแล้วแหละเพราะว่า นอนน้อย <laughs> กลับจากตีแบตเที่ยงคืนนะตื่นมาดูลิเวอร์พูลแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเตรียมตัวจะออกไปทำงานแล้ววันนี้มีอบรมด้วยจริงๆวันนี้เป็นวันหยุดนะแต่พอดีมีอบรม ที่บริษัทก็ต้องเข้าไป เดี๋ยวขอแวะไปที่เรื่องมวยก่อนเห็นคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าให้พูดถึงข่าวสารมวยบ้างคือในช่วงที่ผ่านมา มันกระแสเงียบนะครับวันแชมเปี้ยนชิพ ไปต่อยที่กาตาร์แล้ววันลุมพินีในวันศุกร์ที่แล้วก็งดเนี่ยจะกลับมาเนี่ยศุกร์ที่28กุมภาพันธ์และจะมีรายการใหญ่ก็คือใน เดือนมีนาคม รวมถึงวันลุมพินีนัดที่100แล้วก็จะมีวัน ที่ญี่ปุ่นอีกไอ้วัน172ที่มีพวกตะวันฉายรถถังทาเครุ ซุปเปอร์เล็กนาบิลเนี่ยอะไรครับโอเคนั่นก็คือวกของเรื่องมวย กลับมาที่เรื่อง ฟุตบอลกันอีกทีทุกคนมีความสุข ตัวผมเองก็มีความสุข แต่ผมชอบคำที่ฟันไดพูดนะเราอย่าไปกังวลครับเรามาสนุกด้วยกันเรามาลุ้นไปด้วยกันนี่มันเพิ่งแค่เดือนกุมภาพันธ์ถ้าทุกคนยังมานั่งกังวลอะไรเนี้ยโหอีก 2-3 เดือนคุณไม่ แบบมานั่งเกรง นั่งอะไรอย่างนี้เหรอ อ่ะ มีอะไรจะพูดอีกโอ้โหคือมันมีความสุขนะ คือบางที <laughs> พอมันมีความสุขมากมันก็แบบ ล้นน่ะมาดูหลังเกมเนี่ยหลังเกมว่าอาร์เน่อ สล็อตว่ายังไงบ้างมีหลายสถิตินะที่ออกมาว่าลิเวอร์พูลเป็นยังไงอาร์เน่อ สล็อตพูดว่าอย่างไรบ้าง ขอหาแบบสดๆเลย นี่ทำเหมือนไลฟ์นะแต่ไม่ได้ไลฟ์อยากจะไลฟ์มากเลยแต่ ไม่สะดวกในการไลฟ์เพราะว่าอุปกรณ์ไมค์ผมเพิ่งหายไมค์ DJI ทำหายที่สนามมวย แล้วก็ทำให้การเนี่ย ถ้าผมพูดอะไรแบบเสียงไม่ค่อยดีมันก็ ไม่ต้องโทษอะไรนะโทษผมเองนั่นแหละเพราะว่าไมค์หาย อ่ะ ดูว่าสถิติลิเวอร์พูลเกิดอะไรบ้างลิเวอร์พูลตอนนี้ไม่แพ้ใครในพรีเมียร์ลีกมา24นัดแล้วนะครับนับตั้งแต่แพ้ฟอเรสต์ชนะ17เสมอ7ยาวนานมากที่สุดอันดับ3ของสโมสรครับตามหลังสถิติ ที่สูงสุดเลยก็คือ44นัด ก็ปีที่เราได้แชมป์นั่นแหละ นัด ปีที่เยอร์เกนคล็อปพาได้แชมป์แอสซิสต์ของโมฮาเหม็ด ซาลาห์ในนัดนี้นะครับ9ทำให้เขาเนี่ย17ครั้งแล้วในซีซั่นเดียวคือซีซั่นนี้แต่มีนักเตะคนหนึ่งที่ทำได้มากกว่าซาลาห์ก็คือเธียร์รี่ อองรีครับอองรีตอนนั้นทำไป20แอสซิสต์ครับในฤดูกาล 2002-2003 และเหลืออีก10เกม ที่จะแซงอองรีจะทำได้ไหม โอ้โหถ้าเทียบบัญญัติไตรยางศ์แล้ว ซาร่ายังไงก็แซงครับถ้าเทียบกันนะแต่ฟุตบอลมันก็อย่างนี้แหละอาจจะมีบางเกมที่ซาร่าแอสซิสต์ไม่ได้เลยแบบที่เหลือต่อจากนี้ก็เป็นไปได้แต่ด้วยตัวเลขนี้ ยังไงซาร่าก็ต้อง แซงอองรี นั่นก็เกือบ 80% แหละ มาดูหลังจบเกมดีกว่าว่าอาร์เน่อ สล็อตพูดว่ายังไงบ้างครับอาร์เน่อ สล็อต บอกพูดถึง ก่อนเกมว่าก่อนเกมเนี้ยเขาก็โอเคเขาต้องไปนั่งที่สแตนใช่ไหมครับแต่การได้นั่งสแตนเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นบรรยากาศเป็นความรู้สึกที่ดีไปอีกแบบนะ โอเคเขาตัวเขาชอบแหละที่ได้นั่งในบนสแตนแต่ก็มีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงอาจจะเป็นเรื่องของสมาธิในการแข่งขัน เรื่อง15วัน5เกมครับ ซึ่งไม่ใช่แค่ทีมที่เล่นได้ดีนะครับแต่ตัวสำรองเนี่ยก็เล่นได้ดีด้วยคือหมายถึงตัวจริงไม่ใช่แค่ตัวจริงที่เล่นดีแต่ตัวสำรองเนี่ยก็เล่นดีเช่นเดียวกัน พูดถึงโดมินิกโซบอสไลด้วยครับโซบอสไลเนี่ยมีความสำคัญกับลิเวอร์พูลมากในฤดูกาลนี้ แต่ สิ่งที่สำคัญมากกว่าการทำประตูก็คือการที่เขาเนี่ยสามารถแย่งบอลกลับมาได้ไวอันนี้ คล้ายๆกับสิ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ไหม จุดเด่นของลิเวอร์พูลอย่างนึงก็คือการชิงบอลกลับขึ้นมาแบบรวดเร็วซึ่ง โซโบสำคัญจริงๆแล้วโซโบเองก็ทำประตูได้2เกมติดแล้วนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่อาร์เน่อ สล็อตคาดหวังไว้กับโซโบสไลตั้งแต่ ช่วงปรีซีซั่นแล้ว สล็อตเคยพูดว่าโซโบ นายขยันนายมีพละกำลังเหลืออย่างเดียวคือการมีส่วนร่วมกับประตูจะแอสซิสต์หรือว่าการยิง นายต้อง ทำให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมและตอนนี้โซโบกำลังจะ พาตัวเองไป ถึงสิ่งที่สล็อตเนี่ยคาดหวังได้แล้วต้องรอดูกันยาวๆยังตัดสินไม่ได้ในช่วงเนี่ย2เกมที่ผ่านมาแต่ก็ถือว่าโอเคนะยิงแมนซิตี้ได้แล้วก็มายิงนิวคาสเซิลแต่ก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆครับคนเราอย่าหยุดพัฒนา เกมใหญ่มีรออยู่ครับนัดชิงชนะเลิศแล้วก็เบรกทีมชาติจากนั้นก็จะ มีเกมแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็มีเกมพรีเมียร์ลีกต่อกันเลยในเดือนหน้าลิเวอร์พูลจะเตะเกมลีกแค่นัดเดียวเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน มาเทียบโปรแกรม5นัดต่อไประหว่างอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลกันดีกว่า นัดต่อไป สล็อตยังโดนแบนนะครับเหมือนกับทางซิปเกอร์ฮอชอป เจอกับเซาท์แฮมป์ตันครับ เจอกับเอเวอร์ตันเจอกับฟูลแลมเจอกับเวสต์แฮมแล้วก็เลสเตอร์ อาร์เซนอลล่ะ แมนยูครับเชลซีครับ ฟูลแลมครับ เอเวอร์ตันเบรนท์ฟอร์ด ที่ถ้ามองแต้มเอาแบบถ้าคิดแต้มนะ เจอกับเซาแธมป์ตันลิเวอร์พูลได้3เจอกับเอเวอร์ตันในบ้านอ่ะ3เป็น6ไปเยือนฟูลแลม อ่ะแย่ๆหน่อยนะเอาแบบแย่ๆเลยหน่อยเลย7เสมอ เล่นในบ้านเจอเวสต์แฮม ชนะเป็น10แล้วก็ไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลสเตอร์ซิตี้ใครชนะใครไม่ชนะพวกเขาเนี่ยเป็นเรื่องแปลก ถ้ากับว่าจาก13แต้มจาก15นัดอ่ะตีไปเลยนะ มาคำนวณไปพร้อมกัน13แต้มลิเวอร์พูลอีก5นัดอีก5นัดก็คือ 29 30 31 32 33ลิเวอร์พูลจะเตะ33นัดจะมีเพิ่มอีก13คะแนนจาก67เป็น80ตีไปก่อนเลยนะ80แต้มของลิเวอร์พูลในอีก5นัดต่อไป มาดูอาร์เซนอล5นัดต่อไปไปเยือนแมนยู ผมให้เสมอนะ ผมว่าแมนยูต่อให้เขาจะเจออาการบาดเจ็บทีมจะไม่ดีอย่างไรแต่เขาด้วยความเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับแล้วเล่นในบ้านด้วยอาร์เซนอลมีสิทธิ์เสมอได้ เจอกับเชลซี เชลซีนี่เอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่อาร์เซนอลเองมาถึงตอนนั้น กลางเดือนมีนาคม เนี่ยนัดนี้เนี่ยจะเป็นนัดที่อาร์เซนอลเตะเท่ากับเราแล้ว เจอกับเชลซีอ่ะผมว่าเสมอ ผมว่าอาร์เซนอลยังเอาแน่เอานอนในเรื่องของ การจบสกอร์ไม่ได้แล้วเจอกับเชลซีโอเคมันก็ไม่ได้ดีเด่อะไรกันมากเท่าไหร่แหละแต่ผมว่า2เกมนี้อาร์เซนอลสะดุดมี2แต้มแล้ว เจอกับฟูแล่มเล่นในบ้าน โอ้โหฟูแล่มนี่ก็ไม่ธรรมดานะเจอกับทีมใหญ่มาโกซินวามักจะออกแบบแผนการเล่นเจอกับทีมใหญ่ดีด้วย โอ้โห ชนะแล้วกันอะ มี5ไปเยือนเอเวอร์ตันผมให้เสมอเลยมี6สุดท้ายเจอเบรนท์ฟอร์ดในบ้าน9นัด ต่อไปของอาร์เซนอล ไม่ใช่9นัดต่อไป9แต้มกับอีก5นัดต่อไปของอาร์เซนอลตอนนั้นอาร์เซนอลจะเตะ27 28 29 31 32อ่ะ32นัดอันนี้คือเทียบกันนะจริงๆอ่ะถ้าถึงช่วงเวลานั้นอ่ะอาร์เซนอลจะเตะเท่าเราแล้วแต่ผมเทียบไปก่อนว่าอีก5นัดอาร์เซนอลจะเก็บได้เพิ่มกี่แต้มนะลืมเลย คือ เรียวไปหน่อยมาคลิปนี้แบบไม่ได้นอน อ่ะเสมอแมนยูเสมอเชลซี2ชนะฟูลแลม5เสมอเอเวอร์ตัน6อ่ะมี9บวกอีก9แต้ม จาก54เป็น63 63เมื่อกี้ว่าเท่าไหร่นะ เรา80 63ก็80 17แต้มแต่เนี่ยถ้าเทียบกันเนี่ยลิเวอร์พูลยังแข่งมากกว่า1นัด ก็คือลิเวอร์พูลแข่ง33อาร์เซนอลแข่ง32แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าเป็นตามที่ผมคิดนะ นำหน้าอาร์เซนอล17คะแนนนะครับ17คะแนนตอนนั้น อาร์เซนอลจะเหลือ6นัดลิเวอร์พูลจะเหลือ5นัดโอ้โห มันจะเร็วไปไหมอ่ะ นี่กลางเดือนเมษายนนะแต่ผมได้คุยกับพี่กุยกับพี่แจ็คกี้แล้วผมว่าลิเวอร์พูลจะปิด job ได้ในเดือนเมษายนแล้ว ถ้าปิด job ได้ไวนะแล้วถ้าแชมเปี้ยนลีกยังเข้ารอบลึกๆได้ rotation ได้สบายเลยครับแล้วก็ไม่ต้องไปเครียดกับผลการแข่งขันและถ้าได้แชมป์ไว นัดที่ผมคิดไว้ก็คือจบเกมท็อตแนมฮอตสเปอร์ ที่ว่าคือสิ้นเดือนเมษาคิดว่าลิเวอร์พูลปิดจบได้ อ่ะอันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดมาพูดคุยกันนะครับ จริงวันนี้ ก็มีความสุขแหละเนื้อหาสาระอาจจะมีบ้างอ๋ออีกเรื่องนึงลืมพูดเลยครับ เรื่องของคนทำประตูให้กับลิเวอร์พูลเนี่ย เมื่อมองสถิติไปแล้วเนี่ย เราไม่ได้พึ่งพาแค่โมฮาเหม็ด ซาลาห์คนเดียวนะครับ มันมีตัวเลขออกมาอยู่เดี๋ยว ผมหาก่อน คือลิเวอร์พูลในชุดเนี้ย ผู้เล่นทุกคนมีการกระจายในการทำประตู หลายคนเลย ถึงตอนนี้ลิเวอร์พูลทำไปแล้ว101ประตูนะครับทุกรายการในซีซั่นนี้ซีซั่นแรกของ อาร์เน่อ สล็อต การกระจายในเรื่องของการทำประตูเนี่ย มีหมดเลยครับในเรื่องของแนวรุกลุยส์ ดิอาซ คักโป โจต้า แต่สล็อตเองก็คงจะพอใจไม่น้อยนะครับเมื่อมองตัวเลขของกองกลางที่ก้าวขึ้นมาทำประตูได้บ้าง มีอเล็กซิส แม็กลิสเตอร์ โดมินิก โซบอสไลครับมีชื่อบน scoreboard ในเกมเดียวกันน่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะตั้งแต่ที่ทั้งคู่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูล ซาร่า37 นัด 29 ประตู คักโป 36 นัด 16 ประตู หลุยส์ ดิอาซ 36 นัด 13 ประตู ดาวิน นูนเยส 35 นัด 6 ลูก เดียโก โชต้า 24 นัด 8 ประตู โซบอสไล 34 นัด 5 ประตู แม็กก้า 4 ประตู ฟานไดค์ 3 ประตู เทรนต์ 3 ประตู เอลเลียต 3 ประตู โจนส์ 3 ประตู โกนาเต้ 2 เคียซ่า 1 แล้วก็เจเดนแดนส์ 1 คือมันมีการกระจายไม่ได้ไปหมกที่ใครคนเดียวแต่ตัวเลขของซาร่าจะกระโดดขึ้นมาแบบเหนือกว่าใครเพื่อนเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับในตัวเขา คือเกมเนี้ย เป็นเกมที่ดีเลยนะว่าเราได้เห็นคู่กลางของเราเนี่ย ทำประตูได้ อาร์เน่อ สล็อตเคยบอกไว้เมื่อเดือนกันยายนครับเขาบอกว่าสำหรับมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลเนี่ยด้วยตัวเลขการทำประตูต้องเพิ่มขึ้นครับ ซึ่งแน่นอนณตอนนั้นสล็อตก็พอใจแล้วแต่อยากให้ตัวเลขมากขึ้นมากกว่าเดิม อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของทั้งหมดในเกมเจอกับนิวคาสเซิลนะอิ่มเอมใจกันไหมครับทุกคนเป็นวันพฤหัสที่ดีสวัสดีวันพฤหัส ด้วยนะครับ <laughs> โอเคขอบคุณทุกการติดตามครับผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรจะ เกี่ยวกับ อะไรเกี่ยวกับใครอะไรยังไงรอติดตามชมนะครับ <coughs> ขออภัยครับคอแห้ง อ่ะปิดกันเลยดีกว่าขอบคุณทุกการติดตามครับกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ